ทุกคนตอนนี้เรามาเก็บ ผักตบชวานะคะ เราจะเอาไปทำ <laughs> ผักตบชวากันกระแทกนะคะ ที่กำลังฮิตมากในตอนนี้ จะงดการใช้เออ มึงก็โยนมาเบิ่งเนาะ จะลดการใช้พลาสติกนะคะ จากกันกระแทกที่เป็นพลาสติกจะมาใช้เออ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  <laughs> จะมาใช้อ่าที่เป็นสิ่งที่ เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะคะ ทั้งลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลด ปัญหาเออเอออ้วน แล้วก็ลดอี ตาย แล้วก็ลดปัญหาอ่าขยะมลพิษต่างๆนั่นแหละค่ะ ดูนะคะดูนะคะ เราใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ ดูนะคะ ดูว่าเรามาหาผักตบชวาที่ไหน ซึ่งอยู่ห่างไกลจากที่ชุมชนบ่ต้องมึงบ่ต้องตั้งโอ๊ยเต็มนาครัว เราใส่ใจมากนะคะ เรา ออกเดินทางหา เออวันนั้นนะคือ เต็มนะ ไอ้กูบอกจบก่อน เราออกเดินทางตามหาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดู ห่างไกลจากบ้านและผู้คนมาก เราเดินมานะคะ ตามทุ่งนานะคะ แล้วก็มาเจอลำห้วยแบบ โอ้ยเนาะเราก็มาเจอลำห้วยแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้ ผักตบชวานะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหั่น อ่าให้เป็นท่อนๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปใช้แทน อ่า วัสดุกันกระแทกต่างๆนะคะ แล้วเรามาดูอีกทีนะคะว่าสิ่งที่คิดและสิ่งที่ทำ จะเป็นไปได้ไหม แล้วค่อยมาดูกันนะคะ